ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย หลังคาเมทัลชีตบลูสโคปแซก
พี่จะบอกว่าพี่แดนน่ะสาวเยอะใช่แต่ว่าเขาไม่เคยมาพร้อมๆกันเขาทีเดียวทีละคนทีละคน
ทีละ
แต่สมมติวันนี้คนนี้ปุ๊บพรุ่งนี้อีกวันอีกคนนึง
3 เดือน 6 เดือนเลยดิ
เขาแบ่งไว้แล้ว7 วัน
เหรอแบ่งพัดเป็นวันๆเหรอ
เขาทีละคนเขาทีละคนเขาไม่เคยพามาเจอกัน
อันนี้ไม่ช่วยนะพูดทำร้าย
รีบเลยอ่ะ
มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนี่แบบว่ารักเดียวใจเดียวมาตั้งแต่แบบก่อนเป็นนักร้อง
แดนว่ามาแดนว่ามา แดนว่ามา
แล้วแต่ใครจะคิด
เวอร์ชันของเรานะ
ตัดภาพมาความจริงคือ
ตามนั้นตามนั้น
แต่ล้านโตแล้ว
ไม่บอกว่าเขาก็ต้องมี
อยากรู้เลยอ่ะ
อุ้ยดูสัมภาษณ์
ผมพูดอย่างนี้เลยนักร้องชาย RS อะไม่มีหรอกครับไม่เจ้าชู้
แต่ตอนนี้เจมส์เรืองศักดิ์กำลัง กดโทรศัพท์มาด่าอยู่นะครับ
ก็ต้องเคยมี
วัยเด็กอะเนาะ
ใช่ไหมอ่ะผัดกันเมาส์หน่อย
แล้วเขาล่ะที่แบบรายวันนี่คือยังไงที่แบบว่า
เอางี้ดีกว่าผมจำได้แมตช์หนึ่งแมตช์นั้นเราไปเล่นคอนเสิร์ตกันที่เชียงใหม่ เฮ้ย
เหตุทำไมชอบเกิดที่เชียงใหม่เนาะ
ว่าหันมามองหน้ากันเมื่อกี้มัน
เมื่อก่อนยุค90นี่คือต้องเชียงใหม่เนาะ
นานมากแล้ว ตอนไปอ้าวก็ไม่มีอะไรก็ไปเล่นคอนเสิร์ตสนุกสนานปึ๊บปึ๊บกลับบ้านอ่ะ วันรุ่งคือปกติเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับก็ไปวันหนึ่งปุ๊บตกคืนก็เล่นเลยเล่นหมายถึงว่าเล่นคอนเสิร์ตนะ
ค่ะเลย
เปิดดิพี่ เล่นอะไรวะ
ครับผมไม่มีใครว่าผมเลยเหรอโอ้ผม
ไม่มีแต่คิดก่อนแล้วคิดก่อน
ปึ๊บก็ วันรุ่งขึ้นปกติเราก็จะกลับประมาณแบบช่วงเช้าอะไรเงี้ยเที่ยวบิน flight เช้าๆผมก็ตื่นมาปุ๊บเรียบร้อยกำลังจะไปขึ้นรถตู้เพื่อจะไปที่สนามบินก็มีพี่ผู้จัดการก็คือแต่ก่อนนี้เราไปกันมีพี่ผู้จัดการคนหนึ่งเขาจะรู้ทุกเรื่อง เขาก็บอกผมว่า เอ๊ะ แดนมันไม่กลับกับเรานะไม่ใช่ไม่ตื่นไม่กลับกับเราไม่กลับกับเราผมก็ถาม
กลับอีกไฟ
กลับอีกไฟนึงแล้วมันทำอะไร มันไม่รู้มันหายไป มันหายไป มันหายไปไหนไม่รู้
หายไปไหน
โอ้ยตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แต่คือเด็กมากก็คือเขาชอบสาวคนหนึ่งสาวเชียงใหม่เขาก็แบบ
ผมเป็นคนแบบว่า ตกหลุมรักคนแบบ ง่ายอ่ะ
เขาก็ไปทำความรู้จักกัน
อ๋อไปทำความรู้จักกัน
หลังจากเล่นคอนเสิร์ตก็เลยไปทำความรู้จัก
ใช่
ที่เชียงใหม่เป็นอย่างนี้ <laughs> พี่ชายพี่ก็เป็น ที่เชียงใหม่เหมือนกัน แล้วก็กลางคืนก็ต้องไปกินลูกชิ้นหัวนมไงใช่ไหมที่เชียงใหม่
นั่นคือคุณแดนเรารู้อยู่แล้วไม่แปลกเรื่องที่คุณเล่าอ่ะ แต่คุณเนี่ยแหละแต่เขาแบบว่าดูเป็นแบบว่าผู้ชายบริสุทธิ์ผู้ชายแบบว่า
ดู
ในอุดมคติของแบบ
คือมันคันแต่เกาไม่ได้ติดแม่ชิวไง
คือโอเคแหละถ้าไม่เกรงใจหลานจะถามให้หนักกว่านี้
ผมเป็นเด็กดีครับ
แบบว่าบีเหมือนเป็นแมวอ่ะทางด้านนู้นเป็นเสือ
เอางี้ผมก็ไม่น้อยกว่าเพื่อนหรอกครับ
แต่มันผ่านมาแล้ว
พวกเดียวกันก็คือเราก็แบบว่าไปไหนก็สนุกเฮฮาแหละวัยรุ่นนะ
ไม่หรอกแต่ว่ามันเป็นยังไงช่วงชีวิตหนึ่งของคนทุกคนทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะมันเหมือนมันต้องหาเหมือนจิ๊กซอว์ส่วนที่ขาดหายก่อนให้เจอ
แต่ว่านี่คุณเจอแล้วไง
เจอแล้วไง
ตั้งแต่เจอนะผมพูดตรงนี้เลยว่าเขาเปลี่ยนไปเลย
เป็นยังไง
เปลี่ยนยังไง
เขาจะไม่ไปหาใครอีกต่อไปแล้วครับ
ถูกต้อง
หยุดอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่จิ๊กซอว์มันลงเป๊ะพอดีเป็นภาพที่สวยงาม
ใช่ต่อไปนี้สาบานดิแดน
ไม่ต้องหนึ่งขั้น
เฮ้ยสตันไม่ได้นะ แดนห้ามสตันนะ
แม่หนูเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่มาคบกันใหม่ๆแม่หนูแอบนอยเหมือนกัน
ใช่ใช่
แม่นอยยังไง
คือเหมือนแม่ได้ยินมาเยอะแล้วก็ทุกคนก็เตือนแม่เพราะว่าช่วงแรกๆเวลาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแม่ไปด้วยตลอดอะไรเงี้ยแม่ก็จะได้รับข่าวสารมาแบบเยอะมากก็จะแบบ ไม่ไว้วางใจคนนี้
มันมีครั้งหนึ่งแม่เขาแบบ น้องเขาบอกว่าแม่เขาว่าเคยเห็นเหมือนไปที่ RS อ่ะเขาเห็นผมอ่ะเดินอยู่กับผู้หญิง เขาก็เลยเหมือนแม่เขาก็คงติดตาว่าโอ้แดน D2B จะไม่เคยเดินคนเดียวอะไรเงี้ยทั้งที่อาจจะเป็น PR ก็ได้
ไม่แต่แม่บอกชื่อด้วยนะตอนนั้น
เฮ้ยบอกชื่อด้วย
ก่อนจะไปสนุกกันต่อต้องขอบอกว่าพิธีกรและแขกรับเชิญถอดหน้ากากอนามัยเฉพาะขณะถ่ายทำรายการเท่านั้นนะครับแต่เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจก็ยังคงปฏิบัติตามหลัก Universal Prevention โดยใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดครับ
แต่เมื่อก่อนนี้แบบไอดีความดังของ D2B สมัยก่อนนี่คือ
สุด
สุดมากสตูแตก
แต่ความน่ารักของพวกเขาอะผ่านมายังไงนะความดังจนถึงวันนี้ถามบีมก่อนที่แบบจะร้องเพลงเขาก็จะเรียกเพื่อนเขานะเธอเขาก็ยังเชื่อถึง พี่บิ๊กอย่างเงี้ยหรอเขาตัวเองยังไปดูแลพ่อแม่บิ๊กอยู่เลย
ไปครับก็
ทุกวันเกิดนะ
จริงๆทุกวันเกิดก็ไปแต่ว่าถ้าเผื่อมีโอกาสอะไรเงี้ยก็จะไปนะครับ แต่ว่าที่แบบดูแลแบบสุดๆจริงๆสำหรับผมคือ แฟนคลับบิ๊กนี่คือแบบว่า
เขาดูแลจริงๆ
ดูแลจริง
เขาดูแลจนถึงวันนี้
ใช่
คิดดูตั้งแต่ยุค 90 เขาก็ยังไปดูเนื่องจากเขาเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมคุณบิ๊ก
ใช่ครับ
แล้วแฟนคลับก็ยังไปดูแลอยู่เลย
ใช่ครับไม่เร็วๆนี้ยังเห็นไปทาสีบ้านไปเหมือน renovate ไปปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยให้
คุณพ่อคุณแม่มีชีวิตชีวา
น่ารักมาก
น่ารักเนาะแฟนคลับน่ารักมากนะครับ
เนี่ยก็เล่นละครกับพวกเขาก็ได้กิน
อ๋อคุณเคยเล่นละครกับเขาด้วยเหรอ
ใช่เคยเล่นกับแดนแล้วก็เคยเล่นกับเจมส์อย่างเงี้ย
เป็นแม่ใคร
สมัยก่อนยังไม่เป็นแม่สิเมื่อก่อนเป็นตัวร้ายเนาะ เมื่อก่อนยีโอเป็นตัวร้ายนะ
เมื่อก่อนฉันก็สวยนะ
เมื่อก่อนยีโอยังไม่เป็น
กับเขา
แพตตี้ก็แพตตี้เถอะ
เขานะ
เจอยีโอเข้าไปเนี่ยมึง
อะไรนะ
ถ่ายละครเสร็จเล่าต่อทุกคืนที่กับป๋อมแป๋มอีก
แล้วแพตตี้ล่ะเป็นแฟนคลับเขาบ้างไหม
ตอนเด็กๆอะคะ ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็นเลยคือตอนเด็กๆอะหนูเป็นเด็กแบบ อยู่สโมสรโลกหนูจะแบบออกกำลังกายมีอยู่แค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ดูโลกแบบว่าทีวีบันเทิงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่ารับรู้นะคะเพราะว่ามันดังจนมันแบบเด้งเข้ามาอยู่แล้วโดยปริยาย
แต่พี่สาวหนูเป็นไง
อ๋อแต่พี่สาวเป็นแฟนคลับพี่บีมใช่ชอบมาก
บีมเขาเป็น type คนแบบสาวๆชอบเนี่ย
เขาดูสะอาดสะอ้านดูแบบ
อันนั้นดู bad boy
จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะ bad
เดี๋ยวคู่ของ พี่แดนกับพี่แพตตี้
คุณบีมไปแล้วเหรอ
เยอะ
มีเรื่องต้องเคลียร์
มีเรื่องต้องเคลียร์อีกเยอะ
เพราะว่าแพตตี้เขาบอกว่าแดนเปลี่ยนไป
เอาละพี่อยากจะอยู่ด้วยนะ
อยู่ได้
อยู่ยังอยู่ได้
อีกเบรกนึง
เปลี่ยนยังไงเดี๋ยวไปคุยกัน
อยู่ได้ได้มีครั้งหนึ่งเขาถามผมบอกว่าพี่ผมว่าผมเบื่อผู้หญิงแล้วอะ
มันมีช่วงนึงมองผู้ชายหล่อมากแบบ
ครับเบื่อผู้หญิง
พี่บีมก็หล่อมากนะ
ครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ